สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ เอาคลิปนี้กะมาอยู่กับเซียนส่องเนาะคุณพ่อคุณแม่ทางช่องบุญนำโชคคือเก่านี่ละเออคลิปนี้นะคะมาพบมาพ้อกันเป็นคลิปที่สามของมือนี้แล้วนะคะ คลิปที่สามของวันเสาร์เนาะวันเสาร์ที่หกกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะคะ คลิปนี้มาพบมาพ้อกันช่วงบ่ายๆช่วงแดดแห้งๆเออฮ้อนฮ้อนมือนี้บ้านเซียนส่องหั่นนะแต่ว่าช่วงเบิงฟ้านะคะเป็นตะมีเมฆแบบกำลังก่อโตคุณพ่อคุณแม่ย่านแม่นมื้อแลงฝนตกหนักอยู่บ้านคุณพ่อคุณแม่เป็นจังไดช่วงนี้นะคะฝนดีบ่ค่ะทางบ้านเซียนส่องนี่ตกดีอยู่บ่สมควรนะคะดีใจนำชาวนาอยู่ดอกเออพอได้อ่าอัดน้ำใส่ข้าวพอดีเออปีนี้ก็ คือจังจังได้บุนะคะถ้ามันตกไปโดนๆจังซี่นะคะก็คือสิดีอยู่แต่ว่าถ้าขาดช่วงนี่ก็จักสิเป็นจังใดคือกันเนาะคุณพ่อคุณแม่เอ้าเอาใจซอยนะคะเศร้าให้เศร้าหน้าเนาะคลิปนี้นะคะเว้าอันอื่นมานะคะกะ สิพาคุณพ่อคุณแม่มาตามแนวทางคือเก่าหั่นละบ่แม่นหยังดอก เฮาเห็นหน้ากันปุ๊บก็สิมีแนวทางเลขรัฐบาลไทยดีๆเด็ดๆมีแนวทางเด็ดๆมาฝากกันคือเก่าเนาะคลิปนี้นะคะจะเป็นในส่วนทีดีทีเด็ดนะคะเลขล็อคเก้าหางแตกคุณพ่อคุณแม่จำได้บ่นะคะของคุณแม่ FC ใจดีนั่นละที่เพิ่นเอามาฝากมาตอนเฮานะคะแต่ว่าแนวทางของเพิ่นนี่เนาะแนวทางล็อกเก้าเก้าหางแตกนี่นะคะก็ต้องยอมรับว่างวดที่ผ่านมากะหลุดไปนะคะถ้าสินับว่าหลุดก็คือสองงวดติดแล้วนะคะจังใดมือนี้นะคะหรือว่างวดนี้ก็อยากให้คุณพ่อคุณแม่นะคะจอบซ่อมเบิ่งก่อนก็ได้นะคะแม่เพิ่นก็ฝากความเป็นห่วงมากอะขอโทษขออภัยหลายๆว่าซั่นเออก็อยากนึกว่ามันสิถูกหั้นละก็อยากให้มันถูกหั้นละอยากให้ทุกคนได้โชคได้หมานนะคะบ่แม่นว่าเฮ็ดออกมาแล้วอยากให้ผู้ใดเสียเงินเสียทองดอกนะคะแม่เพิ่นก็ลงทุนคือกันเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะตัวเลขเนาะไผสิไปฮู้ปานนั้นไผสิไปเก่งปานนั้นพอสิฮู้ว่าเลขสิมาหยังสิออกหยังแท้เนาะคุณพ่อคุณแม่เพราะฉะนั้นก็ใส่วิจารณญาณนะคะในการรับชมรับฟังเนาะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเหมือนเดิมนะคะแนวทางก็คือแนวทางนะคะเฮาต้องคิดอยู่เสมอว่าบ่มีไผเก่งบ่มีไผฮู้อนาคตได้ปานนั้นนะคะทุกคนต้องมี เขาเอิ้นหยัง ใจเผื่อใจไว้บ้างนะคะถึงแม้ว่าแนวทางใดก็แล้วแต่เนาะที่เพิ่นเอามาปล่อยหรือเซียนส่องเอามานำเสนอนี่อ่าเจ้าของตัวเลขเพิ่นสิมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็สร้างนะคะเฮาเป็นผู้เบิ่งเป็นผู้หาแนวทางนะคะเป็นผู้รับแนวทางนะคะเฮากะ บ่ต้องไปปักหลักไปปักใจเชื่อปานนั้นนะคะฟังหูไว้หูดีที่สุดคุณพ่อคุณแม่เนาะนะบ่เว้าหลายยายห่างยายมาหลายเที่ยแล้วนะคะคลิปนี้สิจวดจาดฟาดยาวโลดที่บัดอาโชว์หลักฐานเก่าก่อนนะคะบ่ข่าวดอกแต่ว่าให้คุณพ่อคุณแม่เบิ่งนะคะนี่แนวทางนี้ละมือนี้ที่เซียนส่องจะนำเสนอในคลิปนี้นะคะ อ่าผิดก็ว่าไปตามผิดนะคะหลุดก็ว่าไปตามหลุด เข้าก็ว่าไปตามเข้าหั่นตั่วเนาะเออเฮาก็นำเสนอแบบตรงไปตรงมาแบบนี้นะคะเซียนส่องรู้สึกว่าดีที่สุดแล้วนะคะอ่าโอเคเนาะมาลุ้นกันนะคะเซียนส่องกะหวังว่านะคะเทิงเซียนส่องเองนะคะแล้วก็คุณแม่เพิ่นเองก็หวังว่ามันสิมามันสิเข้าหั่นละนะคะจังเอามาแบ่งปันนะคะถ้าฮู้ว่ามันสิบ่มาโอ้ยเลขบ่ถูกดอกชุดนี้ไผสิเอามาให้หมู่เบิ่งล่ะเนาะคุณพ่อคุณแม่ก็หาเว้าไปผู้ที่อ่าจอบสิตีสิว่าน่ะว่าเว้าดักเพิ่นก่อนหั้นนะ <laughs> บ่ต้องถ่ายเพิ่นเว้าเฮาเว้าดักไว้ท่าโลดนะเอออ้าวนี่อ่ะเดี๋ยวขอเซียนส่องอ่านให้ฟังก่อนแล้วกันเนาะอ่านให้ เอฟ ซี นะคะที่เพิ่นอาจจะแคปหน้าจอบ่เป็นนะคะแล้วก็อาจจะสายตาบ่ดีแล้วนะคะบ่ว่าสิเป็น เอฟ ซี ที่เพิ่นเป็นผู้พิการทางสายตาเนาะหรือว่า เอฟ ซี ที่เป็นคุณพ่อคุณแม่ที่อายุหลายแล้วนะคะอยากให้เซียนส่องนะคะอ่านให้ฟังชัดๆก่อนนะคะเดี๋ยวค่อยโชว์ให้ผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นแคปเป็นหรือว่าเพิ่นสายตาดีเบิ่งเด้อลูกนะคะขอแม่จดตามก่อนว่าซั่นอ่าจัดให้เลยนะคะทุกเพศทุกวัยนะคะทุกอายุเลยเนาะเตรียมจดได้เลยนะคะสำหรับแนวทางเนาะเลขล็อคเก้าหางแตกนะคะประจำงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมหกเจ็ดที่แรกแม่เพิ่นส่งมาเซียนส่องนับไปนับมาเอ้างวดนี้คือมีสิบหางคิดหนักเลยนะคะว่าเอ๊ะถึงเฮาสิเขียนว่าเลขล็อกสิบหางแตกมันสิผิดคอนเซปต์ดิว่าซั่นบาดที่นี่เบิ่งไปเบิ่งมามันมีเลขตัวหนึ่งนะคะที่แม่เพิ่นกลับมาให้พร้อมเดี๋ยวจะบอกว่าเป็นตัวใดเนาะอ่ะก็สรุปว่าก็มีเก้าหางคือเก่าหั่นละเออตัวแรกนะคะเจ็ดศูนย์ตัวที่สองนะคะเดี๋ยวเซียนส่องจะไล่ไปเลยเนาะตัวแรกคือเจ็ดศูนย์นะคะเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดศูนย์ แปดห้า แปดเจ็ดค่ะทวนกันอีกรอบหนึ่งนะคะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดศูนย์ แปดห้า แล้วกับแปดเจ็ดค่ะคุณพ่อคุณแม่แล้วตัวใดนะคะที่เซียนส่องบอกว่าแม่เพิ่นกลับมาให้ก็คือ แปดเจ็ดเจ็ดแปดนี่แหละเออแม่เพิ่นกลับมาให้เลยนะคะสำหรับแปดเจ็ดเจ็ดแปดเด้อจ้ะอาจจะตามสูตรหรืออาจจะเน้นเซียนส่องกับบ่จักคือกันนะคะแต่ว่าเพิ่นเขียนมาจั่งใดมีอีหยังข้อมูลอีหยังจังใดเซียนส่องก็อยากอธิบายให้ เอฟ ซี ฟังให้เบิดทุกอย่างนะคะเหมือนถ่ายทอดให้เหมือนอ่าแม่เจ้าของตัวเลขเพิ่นถ่ายทอดมาให้เซียนส่องเลยนะคะอ่าโอเคเนาะเอา นี่นะคะสำหรับผู้ใดสะดวกแคปหน้าจอก็แคปเด้อจ้ะ ล็อกเก้าหางแตกนะคะ ประจำงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม หกเจ็ด นะคะ เลขชุดนี้นะคะ มัดรวมทั้งบนทั้งล่างเด้อคุณพ่อคุณแม่ เจ้าของตัวเลขนะคะ คุณแม่ FC ใจดีเพิ่นบ่ได้ fix ว่าสิเป็นบนหรือเป็นล่างนะคะ หลายท่านหลายคนเบิ่งตัวเลขแล้วก็อุ้ยหลายโพดเก้าหางสิเฮ็ดจังใดนะคะ ดูแนวทางดูให้เป็นนะคะ คุณพ่อคุณแม่ ถ้าเกิดว่า FC นะคะ มีตัวดีตัวเด็ดจังไปได้เจ็ดมาคือกันนี่ล่ะเออก็มาลองเบิ่งว่าแม่เพิ่นมีเจ็ดหยังเออเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดแปดอีหยังจังซี่เนาะดูแบบนี้นะคะ แนวทางก็คือแนวทางนะคะบ่ได้ให้ตามเบิดทั้งเบิดทุกโตนะคะ เราต้องดูให้เป็น save ตัวเองด้วยนะคะ อ่าแคปหน้าจอเด้อคุณพ่อคุณแม่กำลังเหลียวเบิงนะคะขี้โก้นะ <laughs> โดดมาแต่ไสบุเออใครอยู่เป็นขี้โก้นะว่าเป็นแนวอื่นหั่นอืมจอบซ่อมมึงก่อนอ่ะโอเคเนาะชัดเจนนะคะสำหรับแนวทางเลขล็อกเก้าหางแตกนะคะ มาลุ้นกันว่างวดนี้จะเป็นจังใดจะเข้าบ่หรือจะหลุดหรืออีหยังจังใดนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ถืกอกถูกใจนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันนำแน่เนาะอืมบุ้ยบอกมาแต่ไกลแล้วนี่บ่ทันได้บอกคุณพ่อคุณแม่กดไลค์กดแชร์ที่นี่คลิปนี่แม่นพากันกดไปล่ะหึอย่าลืมเด้อคุณพ่อคุณแม่ถ้าเกิดว่าคลิปใดเซียนส่องบ่ได้บอกก็อย่าลืมนะคะ กดให้กำลังใจกันนะลางเที่ยบอกไปว่ามากก็ลืมข้าวเออ ที่จริงต้องบอกตั้งแต่เปิดคลิปมาเลยนะคะให้คุณพ่อคุณแม่ซอยกันกดไลค์กดแชร์แต่บางคลิปมันเว้าไปแนวอื่นหลายนะมันสับสนนั่นดิฮะสมองคิดบ่ทันสันนี่เซียนส่องก็ได้เป็นไปแล้วเนาะ <laughs> ทั้งเว้นตัวเลขคลิปนี้คลิปที่สามแล้ว ยังบ่แล้วดิคุณพ่อคุณแม่ คลิปนี้คลิปที่สามยังมีคลิปที่สี่อีก บอกได้เลยว่าทีเด็ดแน่นอนคลิปถัดไปนะคะ ห้ามพลาดเด็ดขาดมื้อนี้วันเสาร์บอกแล้วว่า ได้เกริ่นไว้แล้วตั้งแต่คลิปแรกแล้วบอกว่ามื้อนี้ วันหยุดเบิดมื้อบ่ต้องไปไส จอบเบิ่งบ่แม่นจอบดอก เบิ่งนอนเบิ่งเซียนส่องเว้าคลิปอยู่นี่เบิดมื้อโลดพาหาแนวทางดีๆเด็ดๆเบิดมื้อเบิดเว็นโลดเออ อาจสิบ่จบที่สี่คลิป อาจสิมีคลิปที่ห้าก็ได้อ่าด่วนๆตอนดึกๆก็อาจจะเป็นไปได้นะคะอ้าวแล้วก็ฝากเนาะสำหรับผู้ใดนะคะถามกันเข้ามาเรื่องครีมนี่ก็ บางคลิปนะคะเซียนส่องก็บ่ได้เว้าอธิบายหลายเพราะว่าก็ย้านอ่า FC ที่เพิ่นอยากได้ตัวเลขอยากเบิ่งตัวเลขแล้วเพิ่นบ่ได้สนใจครีมเฮานั่นน่ะเพิ่นเบื่อเอานะคะก็เลยบ่ได้อธิบายหลายอธิบายคร่าวๆไปนะคะ เพิ่นก็ถามกันเข้ามาเนาะ อ่ามันซอยในอิหยังล่ะแม่ฟังบ่ทันเออ ซอยครีมตัวนี้นะคะเป็นครีมบำรุงอ่าอันแรกเนาะเป็นครีมบำรุงช่วยในเรื่องคนที่เป็นฝ้า คนที่เป็นกระเป็นจุดด่างดำอาจจะจุดด่างดำนะ <laughs> ผิวหน้ามันเป็นอ่ากะดำกะด่างเห็นไหมมองนี่ขาวมองนี่ดำมองนี่ขาวมองนี่ดำอิหยังสิปรับให้มันขาวทอกันประมาณนั้นนะคะแล้วกับผู้ใดที่เป็นสิวนะคะน้องๆหนูๆนะคะคุณลูกนะคะคุณหลานนะคะคุณพ่อคุณแม่อยากให้ลูกหลานเอาไปลองใส่อยากให้เพิ่นสิวหายเพิ่นเป็นวัยรุ่นน่ะนะตัวนี้ก็ช่วยได้นะคะแล้วกับผู้ใดที่มีปัญหาหน้าแห้งๆหน้าโอ้ยทาอิหยังเข้าไปก็เป็นโอกโลกเอกเลกหมายถึงมันเป็นขุยนะมันแห้งมันบ่มีน้ำมีนวลคุณพ่อคุณแม่ตัวนี้ก็ซอยได้นะคะทาง่ายแห้งนะคะทาแค่กลางคืนเท่านั้นอยากเห็นผลไวโบกเข้าไปได้หลายนะคะตื่นขึ้นมาอันดับแรกหน้านุ่มชุ่มชื่นนะคะผิวหน้ามันสิเป็นเต่งตึงมันสิเป็นคือจั่ง คนอิ่มบุญอิ่มอ่าเขาเอิ้นว่าหยังอะ ผิวอิ่มน้ำอะนะภาษาภาษาความสวยความงามเขาเอิ้นหั้นนะคุณพ่อคุณแม่ผิวอิ่มน้ำว่าซั่นแต่งหน้าติดทาแป้งเข้าไปแล้วเข้าหน้าอิหยังซี้เนาะแล้วก็สำหรับผู้ใดที่คิดย้านเนาะแพ้ง่ายอุ้ยแพ้มาหลายนะคะที่เป็นจั่งซี้ที่เป็นฝ้านี่เพราะว่าแพ้สารมาหน้าอ่อนแอถูกแดดแล้วเป็นฝ้าเลยนะคะเซียนส่องก็เป็นจั่งซั้นคือกันนะคะก่อนที่สิมาใช้ครีมตัวนี้เพราะฉะนั้นผิวแพ้ง่ายใช้ได้แน่นอนนะคะเซียนส่องเป็นคนแพ้ง่ายเพราะว่าแพ้สารมาสองรอบแล้วในชีวิตนี้นะคะมาใช้ตัวนี้ไม่มีผลข้างเคียงใดๆบ่แสบหน้าออกแดดนี่บ่แสบนะคะแล้วก็เฮ็ดให้หน้าเฮาแข็งแรงขึ้นนะคะตัดสินใจให้ไวจะได้รีบๆสวยๆนะคะจะได้รีบสวยรีบงามรีบหล่อไปนำกันเนาะผิวแพ้ง่ายใส่ได้นะคะเป็นสิวเป็นฝ้าเป็นกระเป็นจุดด่างดำอยากขาวอยากอยากหน้าขาวอยากหน้าใสหรือว่าอยากเบิ่งเด็กลงใส่ตัวนี้จบเลยตัวเดียวคุณพ่อคุณแม่ลองเบิ่งนะคะถ้าบ่เชื่อนี่ท้าให้ลองเลยนะคะเอาพอแล้วนะคะหั่นละติดต่อมาตามเบอร์นี้เนาะมื้อนี้คลิปนี้ลงอยู่ตรงนี้นะคะศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ สอง เก้า สอง หก เจ็ด สี่เป็นเบอร์โทรด้วยเบอร์ add ไลน์ด้วยเบอร์เดียวกันเลยมีไลน์ add มานะคะขึ้นว่าบุญนำโชคสามบ่ต้องตกใจเซียนส่องเป็นคนรับเป็นคนเอ่อตอบเองนะคะแล้วกะถ้าโทรมากะ เซียนส่องเป็นคนรับคือเก่านะทำงานคนเดียวเนาะจะได้ไม่วุ่นวายนะคะจะได้ให้คำแนะนำคุณพ่อคุณแม่นะคะได้แบบว่า เขาเอิ้นหยังตรงไปตรงมาค่ะนะสิได้แนะนำถึงนะคะโทรมาหาเซียนส่องนะคะผู้ใดสนใจเนาะเอาคลิปนี้ขอจบไว้แค่นี้นะคะเดี๋ยวจังไดเฮาค่อยพ้อกันคลิปหน้าเนาะขอบคุณค่ะ